สบายดีพี่น้อง
พี่น้องจะบอกว่า
สิมาบอกว่า เฮ็ดอิหยังน้อนี่
สบาย
หึทำอะไรจ๊ะ
ส้มโครงไก่
ส้มโครงไก่ติ
จ้า
เฮ็ดกินหรือเฮ็ดขายล่ะ
เฮ็ดกินล่ะ
เฮ็ดกินแม่นบ่
จ้า
แหนมโครงไก่
ส้มโครงไก่
ภาษาอีสานก็คือว่าส้มนั่นล่ะฮะ ส้ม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 โครงไก่
ซื้อโครงไก่มาสิบตัว มาสับเองค่ะ เฮ็ดส้มสมุนไพร ภาษาเขมรก็จะบอกว่า ต้ม โครงไก่ว่าซั่น
ไปตอง ไปตัดมาจากสวนล่ะครับ
ตัดมาเมื่อวานมาเสือ
<laughs>
ข้องสิบพุ่นดอก
มัน มันล่มแห้ง แตกเบิดโลด กำลังห่อพี่น้องกำลังห่อ งามงาม
เฮ็ดไปกินนี่ล่ะเศรษฐกิจแบบนี้
เฮ็ดได้พอเพียงเฮ็ดกิน
เช้ามา ปิ้งแหน่ อบแหน่ห่อข้าว ผู้ละอันละอัน
เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจเนี่ยนี่แต่เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
เจียวไข่ก็ได้เด้อ ใส่ไข่เจียวก็ได้เด้อ
เอาใส่ไข่เจียวก็ได้
แซ่บกัน
แซ่บคือกัน เฮ็ดแล้วไปปิ้ง
ไปปิ้งไปอบไปนึ่งก็ได้ผัดกะเพราก็ได้ผัดอิหยังก็ได้
เอาไปนึ่งก็ได้พี่น้อง ผัดก็ได้ แซ่บๆนำกันผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่
ใส่อิหยัง เขาเอิ้นโครงไก่ สมุนไพร ส่วนมากทางศรีสะเกษเพิ่นหาแบบสิเฮ็ด เฮ็ดอยู่บ้านอันละสิบบาทสิบบาทสิบบาทแต่บ่ได้ใหญ่ส่ำนี้ดอกอ้อ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่กระเทียมใส่ข้าวเหนียว ใส่
ใส่หยังอีก เฮ็ดได้แล้ว
ใส่เกลือ
ก็ใส่ เฮ็ดได้แล้วก็ใส่
ใส่เกลือใส่ผงนัวผงนัวเป็นจั่งซี้
ใส่หยังเฮ็ดแล้วแล้ว ใส่ปาก <laughs>
บอกไปทั่ว
เอาก็แม่นจ้ะเฮ็ดแล้วแล้วก็ใส่ปาก <laughs> แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
แซ่บเดะล่ะเฮ็ดเที่ยวที่แล้วก็หมดอยู่เที่ยวที่แล้วล่ะ ซื้อเนี่ยซื้ออันเขาบดมาแล้วแล้วอ่ะสิ
อันนี้เอามาสับเองนะพี่น้อง
อันเขาบดแล้วแล้วมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็เลยซื้อมาสับเอง
ซื้อมาสับเอง
สิอันนี้แปดตัว เอาไว้หมกไก่ใส่ปีอีกสองตัว ในตู้เย็นสับไว้เรียบร้อยแล้ว
สิหมกหัวปี
เดี๋ยวห่อแหนมแล้วก็สิห่อหมก หมกไก่ใส่ปี ใส่ผักอีตู่แซ่บๆ
เบิ่งวิธีห่อนะพี่น้อง
จ้ำข้าวเหนียวเป๊ะๆ
วิธีห่อแหนมซี่โครงไก่
ห่อปกติห่อนี่ละห่อคือแหนมนี่ละ ใบตองขาด
อ่าไม่ต้องแตกอีกแล้ว
ใบตองแตก
เอาไหมเอาไหม ซื้อ มันเป็นแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อกินได้พี่น้อง
หอมห่วยด้วยเนี่ย ตะไคร้
ไข่ใบมะกรูด
กระเทียม ใบมะกรูด
กระเทียม สมุนไพรหลายๆ
สมุนไพรหลายๆหอมหอม ปิ้งผู้ใดมีเครื่องอบก็โอ้ก็ต้องไปปิ้งมัน ควน โอ้แซ่บคือเก่า ใส่ไข่เจียวก็ได้เด้แซ่บ เอามานึ่งก็ได้ นึ่งก็แซ่บ โอ้ใบตองสิแตกอีกแล้ว
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ด
อย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก
ค่อยๆทำ เราจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะพี่น้องตอนเฮ็ดแล้ว ห่อหมกห่อหมก ต้มซี่โครงไก่จั่งซี้ ห่อคือข้าวต้ม ข้าวต้มมัด
แค่มีเฮ็ดแบบนี้ละ แค่มีเฮ็ดแบบนี้ละ
สิบงานเรียบร้อย
โอ้ยเหยียดขาก่อน
ไปแล้วนะพี่น้องสวัสดีอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ สวัสดีนะจ้า จะมาเอฟอีกทีหนึ่ง